ทัททรชาดก นิทานชาดก เรื่องทัททรชาดก ว่าด้วยไม่ควรถือตัวในที่ที่เขาไม่รู้จัก ในอดีตกาลนานมาแล้ว สมัยพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดเป็นโอรสของพญาทัททรนาคราช ผู้ครองราชสมบัติอยู่ในทัททรนาคภพ ณ เชิงเขาทัททรบรรพต พระโพธิสัตว์มีน้องชายอยู่คนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าจุลทัททระ เมื่อนาคาน้อยทั้งสองเติบโตขึ้น บิดาเกิดความหนักใจเรื่องนิสัยใจคอของลูกชายคนเล็ก พยายามหาทางแก้ด้วยวิธีต่างๆ แต่สุดท้ายก็ยังคงเป็นเช่นเดิม อยู่มาวันหนึ่งในวันที่อากาศแจ่มใส ก็เกิดเสียงที่ไม่ปรารถนาดังขึ้น โครมคราม ข้าวของแตกกระจุยกระจาย ดังขึ้นภายในห้องนอนของนาคาผู้เป็นน้องชาย ก่อนจะตามมาด้วยเสียงตะโกนโวยวาย
ข้าไม่น่าปล่อยไอ้เจ้าพวกนั้นไปเลย พวกปากเสียวาจาไม่สุภาพแบบนี้ ถ้าข้าเจออีก จะหั่นออกเป็นชิ้นๆ แล้วโยนให้จระเข้กินให้หมดเลย เฮ้ยมันน่าโมโหนัก
พระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นพี่ชายของนาคาน้อยจุลทัททระ เดินเข้าไปในห้องน้องชาย เมื่อได้ยินเสียงด้วยความเป็นห่วงน้องชาย
เจ้าเป็นอะไรหรือน้องข้า เจ้าโมโหทำไมหรือ ดูสิทำลายข้าวของพังแตกเสียหายหมดแล้ว เดี๋ยวท่านพ่อมาพบท่านจะหนักใจนะ
ก็พวกอริของน้องไงละท่านพี่ ก็นาคฝั่งตรงข้ามมากวนประสาทน้องก่อน ข้าก็เลยใช้ดาบฟัน จนนาคหัวโจกขาดสองท่อน แต่เสียดายที่ฆ่าได้ไม่หมด พวกลูกน้องวิ่งหนีหางจุกตูด หนีรอดไปได้ เจ้าพวกนั้นหยามเกียรติน้องมากท่านพี่
จนกระทั่งวันหนึ่งพญาทัทรนาคราช ผู้เป็นบิดาทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของลูกตน จึงไล่ทั้งคู่ออกจากเมืองไป เจ้าเป็นพี่ชายต้องรับผิดชอบความผิดของน้องชายเจ้าด้วย เจ้าจงไปอยู่เมืองพาราณสี แถวพื้นที่มีแต่เศษปฏิกูลเป็นเวลา3 ปี เมื่อครบกำหนดแล้ว พ่อจะให้พวกเจ้าทั้งสองกลับมาที่นี่อีกครั้ง วันหนึ่ง ขณะที่นาคสองพี่น้องกำลังหาเหยื่ออยู่แถวชายน้ำ มีกลุ่มเด็กที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งได้เห็นเข้า จึงชี้ไม้ชี้มือพร้อมกับตะโกน เฮ้ยดูซิดูซิ นั่นตัวอะไร ไหนไหน นั่นไงตัวแดงๆเขียวๆ ด้วยความสงสัยและอยากรู้อยากเห็น จึงหยิบก้อนหิน ก้อนดิน ขว้างลงไปยังที่พญานาคทั้งสองว่ายน้ำอยู่ ฮ่าฮ่าดูดิ ตัวอะไรก็ไม่รู้ แปลกๆ หัวใหญ่หัวใหญ่หางเล็กๆ ตั้งแต่เกิดมาข้าไม่เคยเห็นตัวแบบนี้เลย น่าตลกชะมัด แถมมาหากินกบกินเขียดแถวที่ถ่ายอุจจาระ น่าขยะแขยงหนึ่งในกลุ่มเอ่ยขึ้นอย่างสนุกปาก ด้านพญานาคผู้โชคร้าย จุลทัทรนาคราชโดนหินขนาดเหมาะมือเข้าไปเต็มลัก อุ้ย เจ็บนะข้าเจ็บนะเจ้าเด็กบ้า แต่ก่อนที่นาคผู้น้องจะสติขาด พี่ชายจึงเตือนสติว่า จุลทัทระหยุดเถิดอย่าทำแบบนี้เลย ท่านพี่เจ้าเด็กนั่นมันว่าเราทั้งสองนะ พวกมัน ไม่รู้ที่ต่ำที่สูง ข้าแค่หายใจเจ้าเด็กเหลือขอพวกนั้นก็ตายหมดแล้ว จุลทัทระ เราทั้งสองถูกขับไล่ออกจากเมือง ตอนนี้เราอยู่ต่างถิ่นเก็บคำสบถของเจ้าไว้เถิด แต่ว่าท่านพี่ คนเป็นน้องยังมีท่าทีดึงดัน
น้องเอ๋ย น้องพี่ ฟังพี่นะ บุคคลอยู่ในหมู่ชน ผู้ไม่รู้จักเรา เราไม่ควรทำการถือตัว ในที่ที่ไม่มีคนรู้จักเรา โดยชาติ หรือโดยวินัย บุคคลผู้มีปัญญาแม้เปรียบเสมอด้วยไฟ เมื่อไปอยู่ต่างถิ่นไกลพึงอดทนแม้คำคูตะคอกของทาส
จากนั้นนาคพี่น้องทั้งสองนั้นอยู่ณที่นั้น สิ้นกำหนด3 ปี ด้วยอาการอย่างนี้ ลำดับนั้นพญานาคผู้บิดาให้เรียกนาคพี่น้องทั้งสองกลับ ตั้งแต่นั้นมานาคพี่น้องทั้งสองนั้น ก็สิ้นมาณการถือตัว คติธรรมเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรถือตัวในที่ที่เขาไม่รู้จัก ข้าแต่พี่ทัทระ ถ้อยคำด่าว่าอันหยาบคายในมนุษยโลกเหล่านี้ย่อมทำให้ฉันเดือดร้อน พวกเด็กๆชาวบ้านผู้ไม่มีพิษฤทธิเดช ยังมาด่าว่าเราผู้เป็นอสรพิษร้ายได้ว่าเป็นสัตว์กินกบกินเขียด และว่าเป็นสัตว์น้ำ จงอย่าถือตัวว่ามีฤทธิเดช มีความรู้มีความสามารถเหนือคนอื่น บุคคลผู้ถูกขับไล่จากแว่นแคว้นของตนไปอยู่ยังถิ่นอื่นแล้ว ควรสร้างฉางใหญ่ไว้สำหรับเก็บคำหยาบคายทั้งหลายโดยไม่ตอบโต้ จงอย่าถือสาคำพูดส่อเสียดบูลลี่ บุคคลอยู่ในสำนักคนผู้ไม่รู้จักชาติและโคตรของตน ไม่พึงทำการถือตัวในที่ที่ไม่มีใครรู้จักตน โดยชาติหรือโดยวินัย จงอย่าถือชาติเชื้อวงศ์ตระกูลและยศถาบรรดาศักดิ์ว่าเหนือกว่าผู้อื่น บุคคลผู้มีปัญญา แม้เปรียบเสมอด้วยไฟเมื่อไปอยู่ต่างถิ่นไกล พึงอดทนแม้จะเป็นคำขู่ ตะคอกของทาสก็ตาม จงอย่าถือโกรธ